นายแพทย์วัชรพงษ์ กุลศิรินะครับผมหรือว่าพี่ข้าวโอ๊ตนะครับ อันนี้ก็เป็นโปรแกรม canvas.instructor นะครับ ตัวนี้เป็นหน้าของ student นะครับ จริงๆ น้องๆก่อนเข้ามานี้หน้านี้เนี่ยจะต้องมีการล็อกอินก่อนนะครับผม ไปที่ Canvas เลยครับ อันนี้นะครับก็อาจจะเป็น หน้าให้ล็อกอินเนาะ พอน้องอินเข้ามาเนี่ยก็อันนี้เป็น test student ของพี่นะครับก็จะเข้ามาในหน้านี้นะครับ หน้าแรกที่น้องเข้ามาเนี่ยก็คือหน้าคอร์สครับ ก็คือหน้านี้ครับ ถ้าน้องกดคำว่าคอร์สเนี่ยน้องจะเห็น System Based Practice ตรงนี้ครับเซาเนาะ แล้วก็จะมี หน้าตาให้น้องเข้าไปเรียนรู้ได้อย่างเช่นนะครับ week ที่1 week หน้าเนี่ยอันดับแรกก่อนน้องอาจจะไปดูที่แนะนำหลักสูตรก่อนก็ได้ครับ ก็จะมีพวกวัตถุประสงค์ทั้งหลายแล้วก็ วิธีการเรียนนะ ซึ่งอาทิตย์หน้าเนี่ยข้อที่1เนี่ยเราจะเรียนกันวันที่6นี่แหละ นะเรื่อง Global and National Perspective on Healthcare นะ มีอาจารย์เอกรัตน์กับอาจารย์หทัยทิพย์เป็น moderator หลักนะครับคราวนี้ลองกลับไปที่คอร์สอีกครั้ง เราให้ไปดูตรงนี้เลยครับ week 1เนาะตรงนี้ ไปที่บทเกริ่นนำเลย ก็จะมีในส่วนของวิดีโอให้เราดูนะครับ อันนี้ทุกคนเข้าไปดูด้วยนะครับ โดยอาจารย์ช้างสุภัตรานะครับ ท่านเป็น lecturer ให้นะครับ แล้วก็จากนั้น ก็ไล่เรียนให้ครบหมดทุกโมดูลเลยนะครับ ไล่มาดูโมดูลที่2ด้วยนะครับ ระบบบริการสุขภาพ แล้วก็ โมดูลที่3 ITM นะฮะ ก็เอาโหลดเอกสารไปนะฮะ ให้กองกดดาวน์โหลดไปเลยนะ ตรง ใต้คำว่า ITM Health System เนี่ยไปอ่านดูนะครับ แล้วก็ ไปตรงที่ Primary Care ตรงนี้นะฮะ ซึ่งข้างในก็จะมีวิดีโอให้ดูอีกอันนึงนะครับ ก็ดูไปให้หมด นะฮะ แล้วก็ ต่อมาก็ไปที่ Operational Framework ของ WHO นะฮะ ก็มีเอกสารให้โหลดก็โหลดให้เรียบร้อยนะครับ เป็น PDF สุดท้ายก็เป็น Declaration of Astana นะครับ อันนี้น้องก็ให้โหลดเอกสารไปอ่านเหมือนกันนะ ก็ นี่เป็นรูปนี้นะครับ ให้น้องโหลดไปอ่านดูก่อนเพื่อเตรียมตัวนะครับ จากนั้นในวันจริงนะครับ ผมก็จะมีพี่ๆนะครับ เป็นอาจารย์ประจำกลุ่มย่อยนะครับเราจะมีการแบ่งกลุ่มย่อยเป็น3กลุ่มเนาะ โดยอาทิตย์ที่1เนี่ย จะมีอาจารย์กลุ่มย่อยทั้งหมด6ท่าน มีพี่แพทย์วัชรพงศ์ นายแพทย์ธีรพงศ์อดามเรือง แพทย์หญิงธนิตาสมตน แพทย์หญิงรัชนาตั้งคำ แพทย์หญิงกนิกาเจริญฤทธิ์ แล้วก็นายแพทย์เอกรัตน์จันทร์วันเพ็ญนะครับ จะเป็น อาจารย์ประจำกลุ่มย่อยอีกนะครับ ถ้าไปดูรายละเอียดนะครับของคอร์สเนี่ยก็คือ 1 นะครับ น้องๆเนี่ย จะเข้ามาเจอกันแล้วก็แนะนำตัวทักทายกันก่อน ประมาณใช้เวลา แล้วก็มีการเลคเชอร์จากอาจารย์ไทยทิพย์นะครับ ประมาณ 1 ชั่วโมง จากนั้นในส่วนต่อไปก็จะนำน้องเนี่ยเข้ามา ทำกิจกรรมกลุ่มย่อยนะครับ ซึ่งจะมี ใบงานนะครับ ให้น้องๆเนี่ยได้พูดถึงหัวข้อนะครับ ที่ตัวเองได้รับมอบหมายนะฮะอย่างเช่น เรื่องของโควิดนะฮะเรื่องของ palliative care แล้วก็เรื่องของNCD นะฮะซึ่ง จะมีกิจกรรมเกี่ยวกับ หัวข้อเรื่อง Six Building Block นะฮะ กับ งานประจำที่เคยพบเจอมานะครับผมซึ่งน้องๆก็จะมีการ discuss กันในกลุ่มย่อย ทั้ง 3 กลุ่มนะครับ จากนั้น ก็เมื่อได้ผลสรุปนะครับ การรวบรวมประสบการณ์ของน้องๆทุกคนในกลุ่มแล้วนะฮะก็จะมีการนำเสนอนะฮะในช่วงบ่าย3ก็คือชั่วโมงที่3นะฮะในกลุ่มใหญ่อีกครั้งหนึ่ง เป็นการสรุป ประสบการณ์การเรียนรู้ทั้งหมด ที่เรียนมาเพื่อให้สามารถที่จะแลกเปลี่ยนเรียนรู้ แล้วก็มีเลคเชอร์ wrap up ปิดท้ายอีกของจากอาจารย์ หทัยทิพย์ให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่จะเป็นระบบการเรียนที่จะ เรียนกันในวันศุกร์ที่ถึงนี้ โดยน้องๆต้องอ่านหนังสือนะครับ โดยต้องดู week 1ให้หมดนะ เพราะไม่งั้นเนี่ย คือจะไม่มีการเลคเชอร์และเลคเชอร์จะมีแค่ 10 นาทีเท่านั้นนะครับ แล้วก็ พอเลคเชอร์เสร็จก็จะ นำเข้าสู่การ discuss ในกลุ่มย่อยเลย ถ้าน้องๆไม่มีความรู้เพียงพอ ในเรื่อง ที่อาจารย์ได้ทำ resource มาให้เนี่ย ก็จะทำให้ ไม่สามารถที่จะ discussion กับเพื่อนๆได้ แล้วก็ จะ ไม่สามารถเรียนได้รู้เรื่องเหมือนคนอื่นนะครับ เพราะฉะนั้นน้องต้องเตรียมตัวมาก่อนนะครับ สวัสดีครับ